เสร็จแล้วครับเปิดบัญชีผมครับเอาพี่ชันกล้วยได้แล้วเอาไปเลยทำกล้วยบดชกีกินหน่อยมาฮันกล้วยนำนนแล้วก็ใส่เกลือไปรักคล้องจนโตโคนนะครับผมซักฟิตมาตี้หรือฟิตมา,นา,นนาตีนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเชียน้ําเย็นไปเลยนะครับค,ค,ครับโอเคเบือกออกนะครับทีนี้ครับครต่างตาเลยนะครับนะครับก็ใส่ย่างตีนะครับประมาณสองถ้วยนะครับก็ใส่เกลือไปครับแล้วก็ไปตยใส่หน้งต,ตาปลาไปเลยนะครับช่วงไหลก่กัมตาลๆใส่ครับผมใส่ไปช่วงไหลกัมนะครับความว่านเดียวเดียว เพื่อนเพื่อนชอบเลยนะครับไปปรับเปลี่ยนเอาเองเดือดปากหลักแล้วก็ใส่ก๋วยลงไปเลยนะครับพี่น้องทำไห้เลียบนะเพื่อนเพื่อนเพื่อบั้จี้นะครับตุ๊กแกใจเกลียวเลยแล้วปั่นเกลียวปั่นเกลียวใส่หัวตีลงไปเลยเนี่ยก๋วยก๋วยที่ผมตำนะครับเดี๋ยวไปต้มก้อนมันจะไม่ควาดนะครับเดี๋ยวก็เวลากินนี่มันจะนึ่มๆ มันจะไม่เละกดจานไม่ควัดเลยโอ้ยตุกแกใส่ไว้ช่วงนี้เอาใจ้ใจเอาใจใส่เคี่ยวไปก่อนนะครับ